เริ่มเปิดกล้องถ่ายทำแล้ววันนี้ 11 มิถุนายน 2564 ที่โรงละครเหิงเตี้ยน สำหรับซีรีส์พานพบอีกครายามบุปผาโปรยปราย Love Never Fails กำกับการแสดงโดยเจ้าลี่จิน และอิงอิงลู่ นำแสดงโดยหยวนปิงเหยียน และหลิวเสี่ยอี้ ร่วมแสดงโดยอ้าวลุ่ยเผิง สีเสี่ยวนั่ว หยางหลิน จิ้งเยี่ยนจิน และนักแสดงร่วมอีกคับคั่ง ละครเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันที่เขียนโดยสู่เคอร์ มีจำนวน 40 ตอน ผลิตโดย Mango TV ระยะเวลาถ่ายทำ 90 วัน มีนิยายแปลไทยแล้วนะคะ เรื่องพานพบอีกครายามบุปผาโปรยปลาย โดยผู้แปลมิราทิพย์ หาซื้อได้ทางสำนักพิมพ์นายอิน ซีรีส์เรื่องพานพบอีกครายามบุปผาโปรยปลาย บอกเล่าเรื่องราวเมื่อพันปีก่อน หงหนิง นางเป็นเพียงผู้น้อยดอกฉา ดอกคาเมเลีย อันแสนต่ำต้อย หลงรักผู้ไม่ควรรัก นั่นคือจิ้นซิว ประมุขแห่งเผ่าพันธุ์บุปผา ณ งานชุมนุมบุปผาที่จัดขึ้นทุกร้อยปี นางสารภาพรักกับเขา เบื้องหน้าทานกำนัน ฝูงชนหัวเราะเยาะดังสนั่น นางเคืองขุ่นและเอ่ยถ้อยคำว่า ข้าเพียงปรารถนาเป็นชายาของท่าน เขาแย้มยิ้มและพูดว่า เช่นนั้นก็จงบำเพ็ญเป็นเซียน นับจากนั้นนางตั้งใจบำเพ็ญเพียร 500 ปีต่อมา ณ งานชุมนุมสะเย่าฉือ นางถามอีกครั้งว่า เมื่อใดข้าถึงจะได้เป็นชายาของท่าน เขานิ่งเงียบครู่หนึ่งแย้มยิ้ม รอเจ้าได้ลงทะเบียนในทะเบียนเซียนค่อยว่ากัน ผู้สาวที่ปรารถนาเป็นชายาของเขามีน้อยเสียที่ไหน ในที่สุดนางก็เข้าใจสาเหตุที่เขานิ่งเงียบ นางหันหลังให้เขาอย่างเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจเลือกวาสนารัก ใช้ตัวเคียงคู่ในโลกมนุษย์ ละทิ้งวิถีแห่งเซียน วนเวียนในสังสารวัฏตลอดกาล นางไม่ต้องการบำเพ็ญเป็นเซียนนางเพียงต้องการลืมเลือนเขา ในขณะที่เห็นนางลงไปเกิด จิ้นซิวเสียอีกที่กลับรู้สึกผิด พาหงหนิงย้อนสู่อดีตชาติ ให้นางบำเพ็ญเซียนอีกครา เรื่องราวพลิกผันจากหลงรักเปี่ยมล้น กับลืมเลือนเวียนว่ายตายเกิด10ชาตินะคะ จนมาเจอพระเอกอีกครั้งในยุคปัจจุบัน เมื่อนางจำเขาได้ทั้งที่พยายามตัดใจจากมั่นรักจริงจัง กลายเป็นชิงชังสุดใจ พยายามหาทางแก้แค้นให้เขาหลุดพ้นจากความเป็นเทพเซียนสูงส่ง รับทันสวรรค์มิตายดีแต่แท้จริงแล้วเขานั้นติดตามรอคอยรักมั่น ยามเห็นนางวิวากับชายอื่นในชาติภพไหน เขาเจ็บแป๊บในใจ มิอาจข่มตานอนรับโทษทันและด่านเคราะห์แทนนาง ลบนามตนออกจากบันทึกเทพเซียน จนสุดท้ายแล้วเมื่อหงหนิงได้รู้ความจริง ความรู้สึกที่มีพลันเปลี่ยนไป เมื่อพบกันอีกครั้ง เขาไม่ใช่เทพอีกต่อไป เป็นเพียงบุรุษผู้หนึ่งที่ตกหลุมรักหญิงสาวคนเดิม ที่เขาเคยรักเมื่อหลายพันปีก่อน อีกครั้ง ความรักของทั้งคู่เปรียบดั่งดอกชา สวยสดงดงาม ไม่ต้องเจอกับสิ่งใดก็ตาม ส่วนเรื่องราวในบทละครโทรทัศน์จะดัดแปลงเปลี่ยนไปยังไงนั้น คงต้องรอติดตามพวกเขาได้ทางแอป Mango TV นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ